สวัสดีครับก็พบกันอีกครั้งนะครับกับรวย Channel สำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นสูตรเด่นล่างก็จะให้ชมกันเป็นแนวทางของงวดวันที่ 1 เมษายนปี 65 นะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งสูตรอันนี้นะครับ ก็ จะลงให้ชมกันเป็นงวดแรกนะครับ สถิติของสูตรนะครับเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับที่ออก38นะครับ ก็เป็นสูตรเด่นล่าง3ตัวนะครับ อย่างน้อย1ตัวนะครับจะติดมาแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ สูตรเริ่มเดินตั้งแต่งวดนี้นะครับต่อมางวดที่2ครับล่างออก95เห็นไหมครับ นี่ครับ ต่อมางวดที่3ครับออก57นี่ครับ นี่งวดที่3นี่ครับ ก็ติดมาครบล่างครับ นี่ครับ งวดที่4ครับออก82นี่ใน3เลขนี้ครับก็ติดมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ แบบนี้นะครับ งวดที่5นะครับล่างออก83นี่ครับเข้าที่ตัวเด่น8มาในหลัก10นี่ครับ งวดที่6 3ออก36นี่ครับ ก็พร้อมกับสูตรนะครับต่อมางวดที่7ออก92นี่ครับตัวที่ติดมานั่นคือ9นะ นี่ ก็เป็นสูตรเดินดีนะครับ แล้วก็งวดนี้ครับล่าง30นี่ติดมาอีกนะครับ ก็พร้อมกับสูตรเก่านะครับมีสูตร แล้วก็มีเลขวิ่งล่างครับเลขวิ่งล่างสูตรเดิมครับเราจะลงให้ชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น สูตรที่เอามาลงให้ชมกันเป็นงวดแรกนะครับเด่นล่าง3ตัว นี่ครับเป็นสูตรเดินดีทีเดียวนะครับ นี่มันจะมาแบบนี้นะ สูตร เดินยาวนะครับ นี่เข้ามาแล้วทั้งหมด11งวดนะครับล่าสุดออก03ก็ยังติดมานะครับ นี่ครับ ก็สถิติ11งวดนะครับ งวดใหม่นะครับก็เป็นงวดที่12แล้วนะครับ วิธีคิดสูตรนะครับใช้หลักแสน บวกกับหลักพัน แบบนี้นะครับ เท่ากับบวกกับแต้มหนึ่งนะครับแบบนี้เลยครับ หลักแสนงวดใหม่นะครับ นั่นคือ7 7บวกกับหลักพัน เป็น7 7บวกกับ7เป็น4นะครับ นี่นะครับเด่นตัวแรกนะครับ แต่ที่4นะเพิ่มอีก1เป็น5เพิ่มอีก1เป็น6แบบนี้นะครับ งวดใหม่นะครับคำนวณได้ที่4 5 6นี่ครับ เด่นล่างนะครับ4 3เลขนี้นะครับ ส่วน เด่นล่างสูตรเก่าอันนี้ครับ นี่ครับ ก็เริ่มเดินตั้งแต่งวดนี้ครับ ที่ออก90ครับ90ครับจะมาแบบนี้นะครับ และมาผิดงวดนี้ครับงวดที่12ล่างออก07ครับ มีผิดงวดเดียวนะครับแต่งวด ล่าสุดออก03ซึ่งสูตรก็กลับมาเดินต่อนะครับ สูตรกลับมาเดินต่อ งวดใหม่นะครับเป็นงวดที่14วิธีคิด ใช้หลัก10หน่วยบนนะครับบวกกัน และบวกกับ5คงที่อีกครั้งนะครับ6บวก7เป็น3 3บวก5คงที่ครับเป็น8เด่นตัวแรกได้ที่8นะ บวกเพิ่มอีก1นะเป็น9บวกปี1เป็น0แบบนี้ครับ นี่เราจะได้ เด่นล่างครับ3เลขนี้ครับ นี่ครับ หน้าสูตรก็ติดมานะครับสูตรกลับมาเดินนะครับ วนใหม่ครับ890สูตรอันนี้นะครับสูตรเก่านี้กับ นี่ สูตรใหม่นี้นะครับเลขไม่ชนกันนะครับ ซึ่งเรา สามารถที่เอาไปประกบกันได้นะครับ เราก็จะได้9นะครับ9คู่โต๊ดนะครับ เอาไปประกบกันได้นะครับ เดี๋ยวจะประกบให้ชมกันนะครับ ทีนี้เรามาดู เลขวิ่งครับเลขวิ่งอันนี้นะครับเป็นสูตรเดิมนะครับ งวดก่อนนะครับก็คืองวดล่าสุดนะครับได้ออก03นี่ครับ มาผิดงวด ล่าสุดนะครับ ล่าง03ไม่ติดล่างนะครับ แต่มันออกบนนะครับได้ติดบนนะครับ มันไปออกบนนั่นเองครับนี่ ล่าสุดนะครับเด่น46นะครับไม่มาล่างนะครับ นี่ไปออกบนเนี่ย ก็ถือว่าผิดนะครับ ผิดนะฮะ ซึ่งสูตรอันนี้ครับ ผิดข้าวผิดแบบนี้แล้วครับ ก็สถิติก็ตามนี้นะครับ ก็ เงียบสถิติก็เริ่มเดินตั้งแต่งวดนี้ครับ แต่ก็ยังไม่มีงวดไหนที่ผิดติดกันเลยนะครับ อย่างน้อยก็เข้ามากลับมาเข้า3งวดนะครับ แล้วช่วงหลังนี่ครับ มาผิดเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ งวดใหม่ครับก็นี้ครับ เราให้ชมกันนะครับนี่85นะครับ ก็ งวดนี้ครับ ยังมั่นใจนะครับยังมั่นใจในสูตรนี้อยู่นะครับ คิดว่า น่าจะสูตรน่าจะเดินต่อนะ85นี้อย่างน้อย1ตัวนะไปกับ5นะครับก็เอาไปพิจารณาดูกันนะครับ จะมาต่อได้อีกหรือไม่นะครับ8กับ5นะครับ ถ้าดูจากสถิติสูตรอันนี้ครับ ก็ ยังไม่มีงวดไหนที่ผิดซ้อนกันนะครับ ก็ แบบนี้นะ 85นะครับ85แล้ว2สูตรเด่นนะครับเด่น3เลขก็มีตัวนะครับตัวที่ชนกันนะครับ มี8นะครับชนกันส่วนนี้นั่นคือ8ส่วนสูตรอันนี้คือ5นะครับชนกันที่5นี่ครับก็มีอยู่ใน2สูตรนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ จะประกบ ชุดให้เลยนะครับ ส่วน วิ่งล่างนะครับยังยึดที่สูตรนี้อยู่นะ ก็ เนี่ยก็จะเน้น ให้ไว้ที่2เลขนี้ครับวิ่งล่าง ใครจะไม่ตามต่อก็ได้นะ ซึ่งผมจะเน้นให้สูตรนี้อยู่นะครับ วิ่งล่างงวดใหม่นะครับ จะเน้นที่2เลขนี้นะ8 5นะ8 5ส่วนเด่นล่าง นี่ครับ2สูตรนี้ครับเอามา วินกันครับ เนี่ยเด่นล่างมี2สูตรนี้นะ เราเลือกเอาเลยนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกเอาสูตรนั้นนะครับนี่ครับ2สูตรนี้ พร้อมกับวิธีคิดนะครับนี่วิธีคิด สูตรเก่านี้ครับก็นี่ตามนี้เลยนะครับ ส่วนสูตรนี้เป็นงวดแรกนะนี่ใช้หลักแสนบวกกับหลักพันนะครับแบบนี้เลย เรามาดู นี่ครับ จะประกบชุดให้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดเราจะได้9ชุดนะครับ นี่นะครับ เอามาประกบกันนะครับนี่9ชุดนะครับ9ชุดล่างนะครับ ของวันที่1 เมษายนนะครับ วิ่งล่างก็จะเน้นให้ไว้ที่2เลขนี้นะครับก็ยังยึดที่สูตรนี้อยู่นะเป็นสูตรเดิมนะครับ สูตรวิ่งล่างอันนี้ ก็พิจารณาเอานะครับ ถูกใจค่อยนำไปเสี่ยงนะ นี่ครับ8 5นะครับ8 5ส่วน อันนี้คือเลขเด่นล่างนะครับ3เลขครับ นี่ครับเลือกเอาเลยครับ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะครับ สมาชิกเก็บข้อมูลกันไว้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ อันนี้เป็นสูตรเด่นล่างนะครับ2สูตรนี้ ก็ในงวดใหม่นี้ครับเลขไม่ชนกันนะครับ เนี่ย ถ้าในกรณี สูตรเดินต่อนะครับก็เราจะได้ สองตัวล่างนะครับก็ น่าจะมีมาครบล่างนะครับ ใน2สูตรนี้นะเอามา วินกันนะครับ เราก็จะได้คู่เด่นล่างนะครับในงวดนี้ แบบนี้นะครับ ต่อมา ส่วนลาวพัฒนานะครับ ก็อันนี้ผมจะวิเคราะห์ให้นะครับ วิเคราะห์ลาวพัฒนาของวันที่23 5นะครับ นี่ นี่ครับตัววิ่งรูทนะครับ นั่นคือ0นะครับงวดนี้ ส่วนเลข เด่นนะครับเด่น3ตัวนะครับ มี6 7นี่เอามา วินกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็น แนวทางให้ชมกันนะครับ สำหรับ ใครที่จะเอาไปเสี่ยงนะครับลาวพัฒนาใน งวดวันที่ 23 เดือน 4 ปี 65 นะครับ ก็เอามาเป็นแนวทางให้ชมกันนะครับ ก็3คู่นี้นะครับ เด่นที่3คู่นี้ครับ ก็ถ้าถูกใจเก็บข้อมูลกันไว้ได้เลยนะครับ ก็ แนวทางนะครับแค่แนวทาง ก็เอามาวิเคราะห์ให้ชมกันนะครับ โอเคครับ ถ้าถูกใจคลิปวิดีโอนี้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านเลยที่ติดตามรับชม ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีสุขทุกท่านนะครับ